โอ้ยงานเทศกาลปีนี้ มันสนุกจริงๆเลยเว้ย โอ้ยมีเสื้อร้านเสื้อขายด้วย เชฟฉันเพิ่งรู้เนี่ยว่าที่นี่มันมีรูปปั้นยักษ์ด้วย งานเทศกาลปีนี้สนุกจริงๆเลย นึกแล้วนึกถึงสมัยเรียนเลย เฮ้ยเย่ เฮ้ยตินตินเหรอ
เออ
ตินมาด้วยเหรอ
เฮ้ยอยากมาด้วย
โหเย่พวกเรามาแล้ว ไอ้ตั้นมาไหมอะ
ตั้น
ไปตามไอ้ตั้นมา
ตั้
เสียงใครวะ
ตั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตั้นตั้น ตั้น
ช่างมันเลยตินถ้าช่างงั้นพวกเราไปกันก่อนเถอะ
ตั้น
เดี๋ยวฉันจะสร้างห้องแล้วนะ
ตั้น
แต่วันนี้ฉันจะไม่มาแล้วล่ะ
รอตั้นแป๊บนึงแล้วตั้นก็มามั้ง
จริงเหรอ โอเคงั้นรอสักแป๊บแล้วกันเฮ้ยตินเสียงอะไรวะ ตามหาดู ตั้นไหนติน ตินตินตินกลับมาก่อนกลับมาก่อน เดี๋ยว
ใคร ตั้น
ตั้นไปไหนวะ
ตั้น ตั้น ตั้น
โอ้ยช่างเหมยตินไม่ไหวแล้วใช่ตั้นไม่มาไม่ไหวแล้วกูสร้างแล้ว
เออตั้น
บทที่หนึ่งโอเคบทสอง เออปาร์ตี้ตินเข้าปาร์ตี้
มันไม่มี
รอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวดีนะโอเคเยี่ยมมากเลยติน เดี๋ยวนะไอ้คนนี้มันคุณเอาไอ้ตั้นนี่ว่า มึงจะมา เอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้ย ไอ้ตั้น
ฮะ
จบ บริบูรณ์เฮ้ยเอาไอ้ตั้นไอ้ตินเป็นไงงานเทศกาลปีนี้
ฮะ เรื่องอะไร
ก็ที่พวกเราเพิ่งไปมาไงสนุกไหม เห็นแกเห็นข้างบนไอ้ตินไปไหนอะ
นี่
มาดิ ตั้นเอาตั้นอยู่ไหนวะอ๋อ
นี่ไง
งานเทศกาลปีนี้โคตรสนุกเลยวะตั้น
เออก็จริงนะ
แต่ฉันงงทำไมผอต้องให้เรียกพวกเรามาโรงเรียนด้วยวะ
แต่ตอนนี้ฉันอ้วนมากฉันเดินช้ารอฉันนะ
ที่นั่นเขาเปิดหนังให้ดูด้วยวะ
อืม หนังอะไรวะฉันลืม
ดูกันมาเราเข้า
ฉันนั่งหลับไปแหละ
เออ ฉันได้ยินเสียง
ได้ไหม
เข้าโรงเรียนก่อน
ได้ไหม
ทำไมเราเข้าไม่ได้อะ
ตอนที่เราไปโรงเรียนที่ โรงเรียนเก่าเรา มันมีตัวอะไรไม่รู้สูงๆอ่ะจำได้ไหม
นี่ครับ
ไม่ได้อ่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวประตูนี้สงสัยเขาจะล็อกอ่ะเราลองเข้าประตูนั้นเถอะ
ประตูหลังปะ
รอด้วยสิ
เดินมาสิ
หรือฝนตกแล้วเขาเรียกมาทำไมตอนฝนตกวะ
นี่กี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้วนั่น
3 ทุ่มกว่า
อ๋อ3 ทุ่มกว่า เข้าไป
ไม่ได้
ประตูนี้ดูล็อกเกินไปบางทีฉันควรเข้าประตูหลัง
นี่ว่าทางนี้แหละ
แล้ว ตั้นกินอะไรอ่ะ
จบเลย
ขอเอามาแบ่งบ้างดินี่ไงประตูหลังตั้นเปิดเลย
นี่ไง
เอาเถอะเจ๊เอาเจนทางนี้ปะ โอ้โห
ตึกโอ้ย
มืดมากเลยอ่ะ
ขอชนตึก
ไฟมันกระติบเฮ้ยนี่มันกระเป๋าใครวะเนี่ย
มืดอย่างนี้
ไปเถอะ
มืดมาก
ไปเถอะ
มืดจังวะ
มืดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เวฟไนกี้ ไนกี้ว่ะ
ฮะ
ไนกี้ไนกี้
เดี๋ยวเออวะ
ฉันเวียนหัวแล้วเนี่ยมืดมากเลย
เราลองหาของ เราลงมาเดินหน่อยว่าเห็นผอ.บอกว่าให้มาตามหาของอ่ะ
โอ้ย ตัวนี้ไหม
เฮ้ยวันนี้เปิดได้ก็ได้
ตั้นอยู่ไหนตั้นกับจินอยู่ไหนอ๋อนั่น รอสักแป๊บนึงนะ
แบบ
ยืนรอได้ด้วย
โหอ๋อนี่ไงสนามบาสโอ้ฉัน ไม่ได้มาในสนามบาสนานแล้วอ่ะเพราะช่วงนี้คุณครูพละไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้พามา
เขาป่วย
เหมือน
ลาควินต้ากับเอ็มไพ เดี๋ยวก็อะไรไม่รู้ฉันอ่านไม่ออก
นี่
สนามบาส
แชมป์โลกนี่หว่า
เนาะ
เนี่ยแชมป์โลกบาสแชมป์โลก
นี่เหรอ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนฟาโรห์อียิปต์โบราณเลยวะ
เลือดด้วยมีเลือดด้วย
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันหน้าเห็นหน้าคุ้นๆอ่ะ แต่มีอุ้ยมีเลือดด้วยอ่ะ
เราลองเข้าประตูนี้กันก่อนไหม
ก็ประตูนี้ล็อกว่ะไปทางนี้
รอด้วย
ดูสิ
ลง
มันไม่เปิดอ่ะ ประตูนู้นปะประตูนู้น
ล็อก
เออว่ะ
ไม่ได้ต้องใช้กุญแจ
ไอจินไปไหนวะไอจินจะไปไหนอะ จินจะไปไหน
ฮะจินจะไปไหนอ่ะ
เออจินมาเลยมาเลยกลับมาเลยจินมา
เดี๋ยวเราไปไหนมั่วตัวอยู่กับเต้ตั้งไว้
เออ โอ้ยจินไปไหน เออตั้งงั้นรอไว้ก่อนนะ
จินไปไหนอ่ะ
นี่ไงเปิดประตูละ
จินมานี่ด้วย
กุญแจเราต้องการกุญแจอะตั้น
มึงเร็วๆดิจินโง่มึงอย่ายืนเฉยๆ
เราต้องไปหากุญแจก่อน
ไปกลับหลังไปกลับ
ตั้นกลับก่อน โอ้โหเสียงไม้ที่นี่สงสัยจะเก่ามากแล้วเนี่ย
ใช่ โอ้ยมาซื้อสิ
ฉันจำได้นะว่ามันจะมีประตูหนึ่งที่จะพาพวกเราไปสู่ด้านนอกอ่ะ แล้วด้านนอกนั้นมันก็จะมีคุณมันจะมีห้องอันหนึ่งอยู่อ่ะเป็นห้องที่แม่บ้านอ่ะ ห้องพวก พานโรงเขานั่นกันอ่ะพานโรงเขาไปเก็บของกันอ่ะ
เหรอ เหรอ
แต่ส่วนใหญ่ฉันก็เห็นบางวันฉันก็เห็นพานโรงเขาจะโอ้ยกินไปไรน่ะ
ไปไหนกันวะ มืดมากเลยอ่ะ มองไม่เห็นเลย
อาจารย์หายไปไหนวะ
แกหายไปไหนที่บอกไอติมเนี่ย เข้าใจไหมอ่ะ
ไปเจอที่สนามบาส
มา
อ๋อนี่ไง
มา
อ๋อเมื่อกี้ฉันเจอประตูอันหนึ่งนะตอนที่ไปที่สนามบาสอะ
ติมมานี้
จินจะไปไหน เออหนูนี่ประตูนี้แน่เลย
เออ
หาประตูไม่เจออ่ะ
เฮ้ยประตูนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดได้
อ๋ออ๋อทางนั้นแหละเออฉันลืม นี่ไง มันจะมีพาโลง มันจะมีห้องพาโลงอยู่
ห้องไหนต่อวะ ห้องเล็กๆนั่นปะ
เออน่ะ แต่เราแป๊บนึงนะฉันจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีห้องบางอย่างนี่อันนี้ไง ลองเข้าไปในห้องนั้นก่อน เข้าไม่ได้วะ ห้องนี้ก็ได้วะโอ้โหห้องดูห้องนี้ดิ เฮ้ยนี่ห้องนี้เปิดได้ ชีสเป็ด
โอ้ย
กลิ่นมันอยู่ในนี้
กินดูตุว่ะ
เฮ้ยนี่มัน
กินอะไรวะเต้โคตรเหม็นเลย
ไอแซคนิวตันนี่ว่ะเชน
ไหน ว่าไอ้เจ้าคุณจ้างไหนตั้งขายเลย
ดูรูปเลยฉันแฟนคลับเขาเลยนั่นน่ะดูดิ
ไหนว่าอะไรคุณจ้าง
ดูแกก็ลองแหกตาดูดิ
ไหนวะ
แกก็น่าเห็นไหมรูปโปสเตอร์น่ะอยู่นี่น่ะ
ไอ้เจ้าคุณตั้นเหรอ
แกดูหัวมาเขาดิ
ไม่ใช่นะฉันว่า
แกไม่เห็นได้ไงแกเลย
ถ้าเป็นทออ่ะ
ทอบ้าน ไปเถอะฉันไปแล้ว นั่นไงฉันเจอแล้ว เฮ้ย โอ้ย
มาดูนี่เปิดได้
มา หูยคว้า นี่ไง กุญแจ คีย์หนึ่ง เจอแล้ว
บ้าบ้าบ้า
โอเคได้ละ เราไปกลับไปที่สนามนั่นกันเถอะ
วิ่งดีกว่าไปเซเว่นเลย
ไปวิ่งกันเถอะ ความจริงน่าจะเก็บ stamina หน่อยไม่ต้องวิ่ง ดิมไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่งแล้วไอ้เต้ไปไหน
ฮะ
ไม่มีกุญแจ โอเคมา โอ้ยเสียงกระทบไม้อย่าง จริงๆไม่ต้องวิ่งแล้วเก็บ stamina ไว้ หรือใครยืนอยู่เลย ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องตลอดเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย ฉันรู้สึกแค่ความหิวของฉันเนี่ย
โอ้ย ตีไปไหนอ่ะ นี่ไงต้นไม้โอ้ยเนี่ยต้นไม้ที่ตอนพักเที่ยงฉันชอบมาดูที่เนี่ย
เหรอ
แต่มันมีป้ายนี้ด้วยป้ายอะไรวะฉันขอดูก่อนหน่อยดิ
อ่ะมันดูไปช่วงๆว่างๆฉันก็ไปดู
อะไรอ่ะผู้หญิงตัวยาว
คอยาวหรือเปล่า
แกแหกตาดูมันเป็นตัว
เฮ้ยตีนออกไปดิขอดูหน่อย
ผีสาวตัวยาวมีด้วยเหรอวะ
ในคอยาว
แกก็ลองดูดิตัวมันยาว
เฮ้ยมีประตูอะ
แกตีนเจ๊มาแล้ว มาแต่ทำไมชักช้าตลอดเลยอ่ะเป็นไรบ้าง
ตัวอะไร ห้องน้ำว่ะ
อ่านไหน
ใบดำใบแดงหน่อย
พอดี
ใบแดงนี่
พอดี ขอเออก่อนบุด เสร็จละ
ไม่ชอบปวดฉี่วะ
โอเค
เยี่ยว
นี่
เรียบร้อยละ
ขอฉี่แป๊บ โอเค
เฮ้ยเต้อะไรอ่ะ
มีประตูอีกประตูนึงว่ะ
ได้นี่
จินมาได้แล้ว
เนี่ยคืออะไร
ไปแล้วไม่ต้องรอจิน
มีประตูนึงว่ะพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่น่าใช่ฉันเดาแล้วนะ
มันอยู่ไหน มัน
น่าจะเป็นห้อง
มี
ถ้าฉันเดาน่าจะเป็นห้องเก็บของห้องเก็บของนักเรียนอุ้ย
เสียงแล้วคุณ
อะไรไม่รู้
ตรงนี้มีประตูเปิดว่ะ
มันเหมือน
ฉันไม่รู้ถึง
ลองเข้ามาในห้องนี้กันเถอะ
ตาฉันรู้สึกเลยฉันง่วง
ตินมา มีอะไร
เดี๋ยวถึงไม่ปาเต้ไปแต่ว่าเต้น่าจะรู้ทางว่าเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ยไอเตียงไปตรงนี้ไอเตียงข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ใครอะมึงใครวะห้ามเข้าไปหามันนะเว้ย
ไปอยู่ไหน
คุณเป็นใครอะคุณเป็นใคร
เฮ้ยคุณเท
นี่ฉันเจอแล้วไม่ต้องห่วงเจอกุญแจสองโอ้ฉันรีบไปแล้วกลัวแล้ว
ไปไหนวะเต้
อยู่หน้าประตูเนี่ย
เนี่ย ได้
ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว ออกไปข้างนอกกันเถอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปหา กี่ทุ่มแล้วไวตัน
5 ทุ่มกว่าแล้ว
รอด้วย
2 ชั่วโมงที่เราอยู่นี่เต้
รอด้วยดิ รอด้วยรอด้วย
กูก็รีบออกมาเดี๋ยว
ขนลุก
ครับ เออแล้วผอหายไปไหนเนี่ย
เราลองเข้าไปใหม่เถอะเผื่ออาจจะเจอประตูลับ ไปไหนกันหมดอ่ะ เร็ว
เขาวิ่งเลยดินวิ่งมาเลยถ้าตามไม่ทันวิ่งเลย พอไม่เอาวิ่งแล้วดิน
จำได้นะว่ามันมีประตูอีกประตูหนึ่ง นี่ปะ นี่ไง นี่ไงว่าแล้วเชียร์ต้องใช้กุญแจ โอ้ยอุ้ยเนี่ยฉันชอบไอ้อันนี้มากเลยอ่ะ
ไอ้กีตาร์ ชอบ
อุ้ย มาไปเลยตั้น มา
ไปไหน
ลงไปชั้นใต้ดินกันเถอะ
อุ้ย
ตั้นไอ้ตั้นดูก่อนนะ มา
เฮ้ยอะไรข้างหลังวะ
ไปเลย